วันนี้เรามาอยู่กันที่บูธ AMIGO นะครับในงานสถาปนิก 2568 นะครับผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่สนใจที่กำลังจะตกแต่งบ้าน อยากจะเลือกเรื่องของบานหน้าต่างแบบต่างๆนะครับ และวันนี้เนี่ยผมสะดุดตากับบานหน้าต่างแบบโค้งแบบนี้ ซึ่งสวยสะดุดตามาก เดี๋ยววันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก AMIGO แนะนำให้ว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจในการไปติดตั้งบ้าน
ค่ะ นี่นะคะเป็นประตูหน้าต่าง uPVC นะคะ
uPVC
ใช่ของ AMIGO แล้วก็ปีนี้พิเศษตรงที่ว่าเราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
ก็คืออลูมิเนียม ซึ่งด้านในจะมีตัว
อ๋อ
product โชว์อยู่
product ด้วย
ใช่ ถ้าเกิดเริ่มจากชุดเนี้ย
ตัวแรกเลย
ค่ะ อัน
น่าสนใจมาก
นี้จะเป็นตัวช่องแสงกระจกดัดโค้งค่ะ ซึ่งเป็น product ถือว่าใหม่เลย ในปีที่แล้วเรามีการเปิดตัวชุดนี้ไปแล้ว แต่ว่าก็ยังคงแบบมีความน่าสนใจอยู่ เพราะว่าลูกค้าก็คือให้การตอบรับดีมากกับชุดนี้ค่ะ
สำหรับบ้าน modern ด้วยนะสวยงามมาก
ใช่ detail เขาจะแบบค่อนข้างจะ smooth อะค่ะ ตัวบ้านได้ทั้ง look minimal แล้วก็เป็น look glam แบบบ้านติด glam ใช่
อันนี้เป็นกระจก
กระจก temper ใช่ค่ะ
นิรภัย temper
กรณีที่แตกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้จะไม่ทำให้ลูกบ้านอะได้รับบาดเจ็บ
แต่เม็ดๆนะครับ
ใช่แล้ว มันอยู่ที่การดัดโค้งด้วย กระจกธรรมดาก็จะทำไม่ได้
แต่โค้งไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคน่าสนใจ
เลยต้องมี detail นิดนึง ใช่
เวลาสั่งทำเนี่ยคือหน้างานต้องไปสำรวจก่อน
ส่วน ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือจะมาดูว่าโค้งเท่าไหร่ยังไงแล้วมาติดตั้ง
ใช่ค่ะจริงๆเราจะมีdetail
นะครับ
ตัว product อยู่แล้วว่าขั้นต่ำรัศมีที่ดัดโค้งอ่ะคือเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดทางลูกค้าลูกบ้านรวมถึงdeveloper เนาะที่เป็นอสังหารายใหม่ๆ หรือว่ารายปัจจุบันสอบถามได้ส่งสเปคมาให้เราดูได้ เราก็จะประเมินราคาให้ค่ะ
อ๋อโอเคราคาถ้าเทียบกับธรรมดามันโดดไปถึงขั้นไหนประมาณ
อ่า
กลมๆกลมๆเบื้องต้น
<laughs> 30%แล้วกันค่ะ
30% อุ้ยโอเคไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ที่นวัตกรรมด้วย
ประมาณนั้น ค่ะ พิเศษนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูความกว้างสูงลูกค้าด้วย
อ๋อโอเค
ใช่เพราะว่าเรา made to order
สูงที่สุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
max สุดตอนนี้ของ AMIGO จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเป็นช่องแสงเฉยๆอ่ะ
ครับ
คือมันเกิน 3 เมตรได้
3 เมตรได้เลย
แต่ว่ามันจะอยู่ที่ตัวกระจกด้วย จะถูกจำกัด
อ๋อ
เพราะว่าถ้าในไทยอ่ะ กระจกก็คือยาวสุดจะได้แค่ 3 เมตรเท่านั้น
ประมาณ 3 เมตรแต่ floor to floor ปก่
ใช
ติก็คือ2 เมตร 60 2เมตร 75เหลือเฟือ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เน้นโปร่ง
ป่ะมาดูตัวต่อไปครับที่น่าสนใจ
ใช่ <laughs> ตัวนี้จะเป็นวัสดุเดียวกัน ก็คือเป็น uPVC
uPVC หมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ของเราจะเป็นตัวสีเทานะคะ อันนี้จะเป็นบานเลื่อนก็คือจะมีด้านนี้ที่สามารถระบายอากาศได้ แล้วก็รวมถึงมุ้งลวด อันนี้ก็เป็น product ของเรา
อันนี้น่าสนใจโชว์หน่อยก็คือสามารถระบายอากาศได้
ค่ะ ใช่เนื่องจากว่ามันเป็นโปรไฟล์สี
จากล็อกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันจะเก็บความร้อนมากกว่างานสีขาวค่ะ
อ๋อ
ทุกอย่างจะเป็นตัว ผลิตภัณฑ์ของเราหมดเลย
อ๋อโอเครวมถึงตัวมุ้งลวดตัวนี้ด้วยนะครับ
ใช่ เลยใช่ค่ะ
อ๋อจะมีที่ระบายอากาศเนาะแต่เวลาฝนตกหนักก็ไม่สาดไม่อะไรใช้ได้ปกติ
ใช่ ไม่ค่ะคือเราจะมีความพิเศษในการผลิตสินค้าเราอยู่แล้วก็คือรางด้านในบ้านเราอ่ะจะสูงกว่านอกบ้าน
อืม ก็คือโปรไฟล์ด้านในจะสูงกว่าโอเคแล้วกันน้ำย้อน
ใช่น้ำจะไม่ได้เข้ามาใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
เข้ามาก็ออกไปค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
อืม โอเค uPVC ก็ดีครับมันก็กันเสียงอะไรได้ดีด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็น product ใหม่
บานพับกระทุ้งใช่ไหม ครับ
เหมือนกัน บางท่านเขาจะบอกว่าแบบบานรถเมล์ <laughs> ใช่
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเออไม่ใช่บานกระทุ้ง
แต่ว่าจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ก็คือเมืองนอก ถ้ายุโรปเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบเนี้ยโปรไฟล์เราก็มี3สี แต่ว่าที่เห็นหลักๆเลยจะเป็นสีเทาเพราะว่าได้รับการตอบรับดีมาก
อ๋อโอเค
ใช่ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะมีทั้งขาวแล้วก็สีน้ำตาล
อันนี้ก็เหมือนกันมุ้งลวด
ค่ะก็สามารถออเดอร์ได้
แบบม้วนจีบ
อันนี้จะเป็นมุ้งจีบใช่ค่ะ
โอเค
บานกระทุ้งแล้วก็บานเปิดค่ะ
อ่าได้ครับ
ตอบโจทย์สไตล์บ้านลูกค้าแน่นอนค่ะ
ใช่ โอเค
<laughs> แล้วก็อันนี้นำเสนอ เพราะว่าอันนี้ก็คือขายดีมาก
อ่า
หมายถึงว่าลูกค้าออเดอร์เยอะมาก
ตู้งี้เหรอ
เป็นลักษณะเหมือนบานเพื่อเก็บของ
อืมโหลื่นมากเลย
ค่ะ จะเป็น ห้องปั๊มห้องไฟ ห้องเครื่องก็ได้
อ๋อเครื่องต่าง
ใช่หรือว่าจะเอาไป ผสมกับตัวกระจกเพื่อทำเป็นประตูห้องน้ำก็ได้
อ๋อก็เป็น uPVC เหมือนกัน
ใช่ แล้วของเรา A shape อ่ะจะสวยเพราะว่าด้านในอ่ะ เราก็คือเป็นตัว
อืม
shape เป็นตัว A อย่างนี้เลย
อ่าโอเค
จะไม่ได้เป็นแบบเหมือนเกล็ดทั่วไป
อืมก็มีความสูงหลายอันสิเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เลือกเพราะว่าบางทีติดตู้แบบอะไรเงี้ยตู้ไฟตู้อะไร
ใช่สามารถเลือกได้ ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคคร่าวๆจะเป็น uPVC เนาะ
อันนี้เป็นเฟียม ครับ อ่า
ต่อไปเป็นอลูมิเนียม
งานอลูมิเนียมคือกรอบโปรไฟล์ตัวนี้
ค่ะ ใช่ ก็คือตอนนี้เราเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลย เพิ่งเปิดตัวในงานนี้ครั้งแรกปีแรก
อืม น่าสนใจมากเลยอ่ะมันเปิดยังไงครับวันนี้เก็บ
คือตอนนี้มันเป็นลักษณะ สามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นซ้อนกัน
โอ้สวยมากสำหรับเปิดมุมมองกว้าง
จะเป็นบานกั้นภายในหรือว่าจริง ๆ บางท่านก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้นะคะ หมายถึงว่าเก็บสามารถเก็บสัมภาระอะไรได้ค่ะ
แล้วชุดรางซ่อนไว้ด้านบน
ใช่
ด้านล่างไม่ต้องเดินสะดุดอีกแล้ว
ถูกต้อง
แล้วเก็บสวยมาก
เหมาะกับในห้องนอน
โอ้ โอเคเลย
ที่ระดับพื้นเท่ากันใช่ค่ะ
อืมอืม อ๋อ โอเค
ตอนนี้ product ตัวอลูมิเนียมนะคะก็จะมีอยู่2สีแต่เนื่องจากว่าเราเพิ่งเปิดตัว
ครับ อ่า
เราก็เลยยังไม่มีตัวสีน้ำตาลมาโชว์แต่เรามีทำสีน้ำตาลกับดำ
เป็นดำมาก่อนแต่มีสีน้ำตาลกับดำสองสี
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปถ้าคนที่ใช้ก็จะเป็นสีที่คลาสสิกสุดละ
ใช่มันจะคลาสสิกค่ะ
อืม แล้วตัวกระจกอ่ะสมมติผมอยากทำเป็นตู้เสื้อผ้าเงี้ยตัวกระจกเลือกสีได้ไหมตอนนี้
เลือกได้ค่ะจริงๆ
อืม
ทั้งอลูมิเนียมแล้วก็ uPVC ออเดอร์ได้หมดเลย
เลือกได้หมดเลย อ๋อโอเค
ตัวกระจกจะสามารถแจ้งความต้องการได้อย่างอยากได้สีชา ไม่อยากได้แบบใสต้องการเป็นทึบอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งได้อย่างห้องน้ำก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่แล้วเนาะบานกระจกฝ้ากระจกลายผ้า
อืม อ๋อ อ๋อเลือกได้แบ่งอันเนี้ยเหมาะสมคือหนึ่งถ้าจะแบ่งพื้นที่ใช้ตัวนี้ก็สวย
ใช่ออเดอร์ได้ ใช่ค่ะ
นะครับระหว่างห้องครัวห้องพื้นที่ต่างๆหรือสองอยากได้มุมแบบ take view ด้านนอกที่เป็นสวนสวยๆโล่งๆก็ใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่
ที่สำคัญกว้างขนาดนี้ support ด้วย ตัวมุ้งลวดมีไหมขนาดนี้
ถ้ามุงลวดจริงๆ ถ้าเป็นลักษณะบานภายใน
ครับ
จะไม่ค่อยนิยมติดมุ้งลวด แต่ถ้าเป็นภายนอกอ่ะเรามีมุ้งลวดรองรับใช่ค่ะ
อืม มุ้งลวดอีกรอบหนึ่งคืออันนี้ก็จะออฟเซ็ตออกมานิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคได้
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอแจ้งว่า
อืม
uPVC ก็ทำได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันบางบานเลื่อนแบบเนี้ย
อ๋อ
ภายในบ้านเนี้ยค่ะ สามารถออเดอร์ได้ว่าคุณแล้วแต่ลูกค้าว่าชอบวัสดุไหน
โอเค อ่า
บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้ถูกใจอลูมิเนียม บางคนอาจจะชอบ uPVC อย่างเงี้ยค่ะ
ได้สำหรับอันนี้
อันนี้ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันค่ะกับบานนั้นแต่ว่าด้วยตัวโปรไฟล์อะค่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกันนะพูดถึงความแข็งแรงอะใกล้เคียงกัน
อ๋อโอเค
ระหว่าง uPVC กับอลูมิเนียม เพราะว่า uPVC เราเป็นเหมือนพลาสติกก็จริง แต่ว่าด้านในเรามีเหล็กกล่อง
อ๋อในกล่องซ่อนอยู่ด้านในจริ่ง
ใช แล้วตัวพลาสติกมันไม่คือถ้าฟังจากชื่อมันดูอ่อนแอนิดนึงเนาะแต่จริงๆอ่ะเนื้อเขาแข็ง
อ่า
แล้วก็ทนมากด้วย
ทีนี้ผมมีวัสดุตัวหนึ่งที่อยากจะสอบถามก็คือว่าปกติเนี่ย
ค่ะ
ระเบียงด้านนอก
ค่ะ
ทางโครงการเขาจะให้เป็นแค่เหล็กธรรมดามา
อ๋อ
อยากจะเปลี่ยน ราวกันตก
มีค่ะ
อ่ะแนะนำหน่อยแบบไหน
มีค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะ จะเป็นอันนี้ ก็คือตัวนี้ก็เป็น
อืม
product ใหม่เหมือนกัน
ครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมหรือเป็น uPVC อลูมิเนียมแล้วก็เป็นกระจก
อลูมิเนียม ใช่ temper
temper
ใช่ค่ะ
อันนี้สวยสวยมากเลย
modern
อืมอืม
ตัวเนี้ยเหมาะมากกับแบบสมัยนี้เนาะเออบางคนเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบราวระเบียงที่เป็นเหล็ก
ครับ
หรือว่าเป็นม้าน้ำ
อืม
แบบสมัยก่อนที่นิยมแต่ว่าอันเนี้ยคือตอบโจทย์แล้วก็แข็งแรงด้วยบวกกับการติดตั้งแบบแห้งก็คือติดตั้งง่าย
อ่า อืม ติดตั้งง่ายได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้สีมีให้เลือกตอนนี้กี่สี
ตอนนี้จะมีสีดำแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็คือสีน้ำตาล
ดำกับน้ำตาลสองสีโอเคก็เข้าได้กับบ้านกับทุกหลังละ
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนตัวกระจกเลือกสีได้ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นมีการต่อเติมระเบียงด้านหลังอยากจะบังตานิดนึงจากเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นไม้เทียม
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เบื่อแล้วมีวัสดุไหนบ้าง
เบื่อ มีอีกแล้วค่ะตัวนี้ที่เป็นระแนงแผงบางตาก็จะเป็น
อ่ะ อืม
uPVC
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกสีได้
อืม
จริงๆแล้วเราก็จะมีสี standard ของเราอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีแบบ volume อาจจะเยอะหรือว่า volume ไม่เยอะแต่ว่าฉันอยากใช้สีเนี้ยลองส่งมาแจ้งได้ใช่ค่ะก็สั่งเราทำพิเศษ
สั่งสีได้ อ๋อ แต่โครงใช้เป็นโครงเหล็กทั่วๆไป
ใช่ กระทงด้านหลังจะเป็นเหล็กค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็น
มีบริษัทมีจำหน่ายสำเร็จเลยไหมหรือว่าต้องใช้เป็นเหล็กกล่องมีเลย
มี มีค่ะมีค่ะ แล้วก็มีช่างไปติดตั้งให้ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ขายเฉพาะของนะคะ เหมือนประตูหน้าต่างเลย พร้อมติดตั้ง
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะ
คนที่สนใจทางบ้านเนี่ยอยากจะติดตั้ง
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจทำบ้านอยู่หรือว่าเป็นลูกค้าทางเจ้าอสังหาหรือว่าทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจประตูหน้าต่างก็อยากจะให้เปิดใจมาดูแบรนด์ AMIGO นะคะ เพราะว่าเรามีทั้งความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ แล้วเราก็มีโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง service การบริการน่ะรับรองว่าคุณลูกค้ามั่นใจได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้ก็คือมีเป็น2วัสดุแล้วก็คือจะมี uPVC แล้วก็อลูมิเนียมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะลองมา test มาเปิดบานดูก็คือเชิญที่นี่ได้เลย เรายินดีต้อนรับนะคะ ในงานสถาปนิกปีนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ